3 2 1ทดสอบความหวานของอ้อย หวานจริงๆโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับ มาติดตามแฟนพันธุ์แท้ไร่อ้อยครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน
คณิตศรีสายเบาะค่ะ
อาจารย์คณิตศรี
อาจารย์คณิตศรีสายเบาะ
โอเคอ่ะไร่อ้อยที่เราเห็นนี่กี่ไร่ครับ
25 ไร่
25 ไร่ ปีที่แล้วตออะไร
ต่อ2
ปีนี้ตอ
3
ตอ2รอบที่แล้วได้ใส่ปุ๋ยไหม
ใส่เฉพาะโพที
อ้าวใช้แต่โฟที
ใช้โพทีพ่นประมาณ 2-3 รอบเนี่ย
แล้วได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ300 กว่าๆค่ะ
300 กว่าตัน 300 กว่าตันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ก็ตกไร่ละประมาณ10 กว่าตันเนาะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ตอนนี้ตอ3แล้ว
ตอนที่3แล้ว
นะครับที่เราเห็นกำลังยืดตัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปบ้างไหม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ เฉพาะขี้ไก่นิดหน่อย
อ๋อ
ก็เลยมาพ่นโพที2 รอบ
ใส่ขี้ไก่ไปแล้วต่อ3นี้
ต่อ3
แล้วก็พ่นโฟทีไป
ไป2 รอบ
2 รอบ
จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่ตัดก็อายุประมาณ4 เดือนเข้า5 เดือน
ค่ะ
นะครับต่อ3 ซึ่งดูแล้วความสมบูรณ์อย่างเงี้ยต่อ3เนี่ยน่าจะเลี้ยงไปสักกี่ตอ
ต่อ 3 ก็คงจะไม่ต่ำกว่า8
<laughs> จะเอาถึง8 ตอเลยนะครับ แน่นอนนะก็ฉีดพ่นโฟทีเป็นระยะระยะเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับดูแล้วจะฉีดอีกประมาณกี่ครั้งแบบนี้
ก็ประมาณอีก2 รอบนะ
ประมาณอีกสัก2 รอบ
ค่ะ
นะครับ2 รอบก็ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับรวมแล้วก็ฉีดประมาณ 4-5 ครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โดยรวมเนาะแต่ว่าที่ท่านเห็นสวยงามอย่างนี้เขียวสวยสดต้นโตเสมอกันสุดยอดมากครับสำหรับตออ้อยมีความประทับใจในการใช้โฟทีกับอ้อยอย่างไรบ้าง เล่าให้สักนิดนึง
รู้สึกจะ เวลาเราพ่นหลังจากพ่นถึงมันจะงามเร็วมาก ขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วเขียว
ครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาของอ้อยที่ผ่านมาในช่วงแล้งเนาะมันจะต้องเจอช่วงแล้งอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงมั่ง
ช่วงแล้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกก็ขึ้นยากหน่อยเวลาฝนตกมามันจะ เร่งตัวสปีดตัวเลยพรืดเดียวเลย
อ๋อแต่ตอนเล็กๆตอนหลังตัดตอนใหม่ๆเราฉีดไว้ใช่ไหม
ก็ พอมันขึ้นมานิดหน่อยเราก็ฉีดเลย
นะครับ นะครับ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมต้นโตเสมอกันแบบไล่เลี่ยกันดีมากสุดยอดจริงขอบคุณมากสำหรับอาจารย์คณิตศรี นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่2แล้วสำหรับการฉีดพ่น
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตอ2ตอ3จะเลี้ยงไปถึง8ตอครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า นะครับนวัตกรรมโฟร์ทรีของเราจะช่วยทำให้อ้อยนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับ ทำให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ